มีรถตอนเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกหรือว่าตู้ทึบนะ ราคาตัดสดแค่ 195,000 บาท ไม่เชื่อให้ดูราคา ยางมิชลิน XCD2 นะคะ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้วเพลาลอย L ญี่ปุ่นแขน 30 ลูกค้าไม่ต้องเอาออกไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใช้งานได้เลยจริงๆ นี่อย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือกมากกว่า 60 คันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเนเน่นะ เนเน่อยู่ที่เต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะ วันนี้จะพาชมเต็นท์3นะ บอกเลยว่าเต็นท์นี้ขายดีมากๆนะ อย่างที่เนเน่บอกไปตอนต้นคลิปว่า เราขายดีมากไปตอนเดือนมีนาคม อยากรู้ว่ามีรถอะไรเข้ามาบ้างนะคะ เดี๋ยวไล่ให้ตั้งแต่คันแรกเลยคันนี้เลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ คันนี้คอกขึ้นให้ใหม่นะทุกคน คอกใหม่ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้เป็นกระทะผ่านะคะ ใครบรรทุกไม่หนักมากบรรทุกไม่เกิน 3 ตัน คันนี้ได้เลย ไม่อยากพลาดรถสวยๆรีบโทรเข้ามานะคะ คันต่อมาค่ะ Isuzu D-Max นะ คันนี้เป็นตู้ทึบ แต่ถ้าอยากได้คันนี้เป็นคอกก็บอกได้เดี๋ยวเนเน่เปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนโยกจากตู้ทึบเนี่ยมาเป็นคอกให้เลยนะคะ คันต่อมาคันนี้ Toyota Revo เหมือนกัน แต่แตกต่างจากคันเมื่อกี้ตรงที่ว่าคันนี้นะคะ เป็นเพลาลอยทุกคน คันนี้เป็นเพลาลอย เพลาลอยดียังไงใครที่เป็นสายบรรทุกนะคะ รู้กันอยู่แล้วว่าเพลาลอยนะสำหรับสายบรรทุกหนักตั้งแต่ 4 ตัน 5 ตันขึ้นไปนะคะ คันนี้บรรทุกได้สบายๆเลยนะคะ ใครอยากได้เอาออกไปใช้งานเนี่ย รีบติดต่อเข้ามาหาเนเน่เลยนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาเนเน่เลย ให้ดูตั้งแต่ด้านหลัง มีให้เลือกหลายคันจริงๆ และถ้าเอาใจสายบรรทุกหนักต้องน้องคันนี้เลยค่ะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 3,000 ทุกคน เครื่องยนต์ 3,000 ไม่พอคันนี้คอกขึ้นให้ใหม่เพลาลอยวางให้ใหม่ด้วย เดี๋ยวจะพาชมค่ะ มา คันนี้นะคะ เอาออกไปใช้งานได้เลย เพราะว่าอะไรคอกใหม่ ลงเล่มจดทะเบียนให้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญคันนี้เพลาลอยวางให้ใหม่นะเพลาลอยเป็นเพลาลอย L ญี่ปุ่นแขน 30 นะคะ กระทะผ่า เอ้ย กระทะใจแอนยางมิชลิน XCD2 นะคะ คันนี้คือแบบพร้อมบรรทุกสุดๆเลยนะ และบรรทุกแบบได้จะจุใจจุใจเลยนะทุกคน เพราะว่าแหนบนะเนเน่ก็เสริมมาให้แล้วนะคะ ให้ดูแหนบนะ โช้คนะ จัดหนักจัดเต็มกันเลยนะคะ คันนี้นะทำให้ลูกค้าแล้วมูลค่า 120,000 บาทนะคะ 120,000 บาทเลยนะ ลูกค้าไม่ต้องเอาออกไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ใช้งานได้เลยจริงๆ นี่อย่างที่บอกค่ะ มีให้เลือกมากกว่า 60 คันนะคะ ใครอยากได้คันไหน อยากดูคันไหนเป็นพิเศษนะ โทรหาเนเน่ได้เลย ติดต่อช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ย้ำกันหน่อย ร้านเรานะคะ มี 2 สาขาทุกคน มีที่อำเภออรัญประเทศนะคะ จังหวัดสระแก้ว สาขาที่เนเน่กำลังพาดูอยู่นี่นะคะ อีกสาขาหนึ่ง อยู่ที่ชลบุรีค่ะ อยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองนะคะ จังหวัดชลบุรี อยู่ใกล้สาขาไหน เข้ามาเลือกสรรเข้ามาเลือกชมได้เลย หรือถ้าใครกำลังหาตู้ทึบแล้วบรรทุกหนักเหมือนกัน เป็นสายเคอรี่แต่พี่บรรทุกหนักนะจ๊ะ เอาคันนี้ไปเลยค่ะ คันนี้ Toyota Revo รถปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นเพลาลอย ถ้าไม่เชื่อตามมา มาค่ะ เดี๋ยวนี้จะให้ดู คันนี้นะคะ เป็นเพลาลอยวางใหม่เหมือนคันเมื่อกี้เลยนะคะ คันนี้เพลาลอย L ญี่ปุ่นแขน 30 เหมือนกันนะคะ กระทะใจแอนนะ กระทะสีทองแบบนี้เลยนะคะ ยางเป็นยางมิชลิน XCD2 จ้ะสำหรับบรรทุกเลย สายบรรทุกต้องจัดหนักจัดเต็มเอาคันนี้ไปเลยนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ราคา soft ๆราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 195,000 บาทนะคะล้อกระทะเดิมๆนะ หรือว่าใครอยากได้แบบบรรทุกจัดหนักจัดเต็มเหมือนคันนี้นะคะ จัดได้เลย คันข้างๆกันนี้ก็ได้นะคะ คันนี้เอาใจสายบรรทุกไม่หนักมาก ถ้าบรรทุกไม่หนักมาก กระทะผ่าแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ ราคาเบาๆทุกคนราคาเบาๆนะคะ อ่ะให้ดูกันแบบคร่าวๆนะคะสำหรับคลิปนี้ เพราะถ้าใครอยากดูเพิ่มเติม อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะทักหาน้องเนได้เลย ข้อมูลการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างนะจ๊ะ รีบโทรเข้ามารีบทักกันเข้ามานะคะ ก่อนที่น้องๆเนี่ยจะไปก่อนนะจ๊ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมนึกถึงน้องเนนะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะบ๊ายบายจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ